สวัสดีครับ ชื่อดิวครับ ปัจจุบันทำงานเป็นกราฟิกที่ไทยรันครับ ไปเทรลแรกนี่คือโคลัมเบียเทรลที่เขาไม้แก้วชลบุรีครับ
เลือกงานโหดเลยครับ
ผมไม่มีความรู้เรื่องเทรลเรื่องสนามเลยครับ พอพี่เขาบอกไปก็ไปครับ แล้วก็ระยะแบบมันไม่ได้เยอะมากด้วยครับ 30 โลผมก็คิดว่าง่ายๆ <laughs> คิดแบบนั้นเลยจริง
อ๋อ เราคิดว่าเราซ้อมถนน30โลได้
ๆ ใช
เทรล่ 30โลก็คงไม่เป็นไร
ครับผม
แล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือ
ตะคริวครับ <laughs> อันนี้ถ้าพูดตามตรงเลยก็คือแบบประเมิน อาจจะประเมินสนามไว้ ต่ำเกินไปแล้วก็ประเมินตัวเองไว้สูงเกินไปครับ เพราะว่าเอาจริงผมคิดว่าผมซ้อมแบบเหมือนยืนพื้นที่ 20 25 กิโล 30 กิโลอย่างเงี้ย ผมคิดว่าผมลงงานอย่างเทรลเนี่ย 30 โลผมคิดว่าผม จบ คือผมไม่เคยคิดว่าตัวเองจะไม่จบสักงานนะครับที่โรงงานวิ่ง แต่ครั้งนี้เป็นการประเมินตัวเองที่ผิดพลาดมากจริงๆ เพราะว่าผมแบบชะล่าใจครับ คิดว่าแบบผมซ้อมถนนมาเยอะแล้วอะไปเทรลมันก็คงแบบง่ายๆ แล้วระยะแค่ 30 กิโลอะไรประมาณนี้ ผมว่าไม่มีปัญหาสำหรับผมครับ มันมาช่วงกิโลที่ประมาณ 24 ได้ครับ ที่มาแบบชัดเจนแบบหนักๆเลย 23 24 ผมวิ่งเพจถนนมาเลย 20 กว่ากิโลแรก 6 5 แต่พอมันมาแค่นั้นแหละครับ มันมาแล้วมันไม่ไปอีกเลย <laughs> เป็นหนังชีวิตแบบยาวๆที่แบบ เดิน 100 เมตรตะคริวก็ขึ้นแล้วครับ ไม่ต้องวิ่งเลย คือแค่เดินก็ขึ้น แล้วมันมาตลอด ช่วงระยะที่เหลือกับผมเลย
แล้วเราไปยังไงจนจบ
เดินครับ <laughs> เดินไปพร้อมกับตะคริวเลยครับ ตลอดทางเลย กับระยะทาง 7 กิโลที่เหลือ 7-8 กิโลที่เหลือครับ โอ้ตอนนั้นแบบนึกถึงแบบ ทำไมคำนี้ขึ้นมาในหัวเลย ทำไมรู้งี้ซ้อมหนักกว่านี้ดีกว่าอะไรเงี้ย เพราะผมแค่ที่เตรียมตัวมาคือเหมือนแบบวิ่งขึ้นลงบันได สะพานลอยอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ไปเน้นเอาแบบ ลองรันจาก ซ้อมถนนมากกว่า ผมต้องมีเวทเพิ่ม ต้องมีแบบเก็บเกณฑ์อะไรอย่างเงี้ย อย่างที่พวกพี่ๆเขาพูดกันอะไรอย่างเงี้ยครับผม ซึ่งผม ข้ามผ่านตรงนั้นหมดเลย ผมไม่ได้ทำตามที่เขาแนะนำเลยสักอย่างครับ แต่ตอนนั้นคือแบบในหัวแบบ ครั้งหน้าจะไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกแล้วครับ อุปกรณ์ที่เตรียมไปสำหรับวิ่งเทรลตอนนี้รอบที่แล้วนะครับผมก็ใช้แค่เป้น้ำของ Kailas แล้วก็ รองเท้าเป็น Hoka X ของ Kailas เหมือนกันครับซึ่ง ผมไม่เคยใช้อุปกรณ์เทรลมาก่อนเลยแล้วก็ ก่อนไปอะผมกังวลมากกังวลแค่เรื่องเดียวเพราะว่าปกติผมวิ่งถนนน่ะผมจะมีปัญหาเรื่องเล็บดำหลังจบงานตลอดเลย แต่ครั้งนี้คือมันเกินคาดมากเพราะว่า อย่างแรกเลยคือผมไม่เคยสัมผัสเทรลมาก่อนแล้วก็ไม่เคยใช้รองเท้าวิ่งเทรลมาก่อนครับคือพอลองตัวเนี้ยตอนที่เดินอ่ะมันไม่ได้วิ่งครับมันรู้สึกว่ามันหนักผมคิดว่าคือ ถนนนะผมใช้รองเท้าเบามากแต่พอมาเจอรองเท้าเทรล Kailas ตัวนี้ครับคือ เอาแค่ตอนที่ถือที่ได้สัมผัสแรกก่อนนะครับผมรู้สึกว่ามันหนักแต่พอเอาไปใช้งานจริงอะครับ มันจะไปพอมันไปเจอแบบพื้นที่เป็นดินเป็นหญ้าเป็นทรายอะไรอย่างเงี้ยครับคือตัวรองเท้าอ่ะมันไม่ได้หนักเลยเพราะว่า มันมีความนุ่ม support อยู่ในนั้นครับเวลา downhill หรือว่าเวลาที่ต้องแบบจัมป์ขึ้นไปอย่างเงี้ยครับ ซึ่งมันช่วยผมได้เยอะมากเพราะว่า ตอนที่ downhill หนักๆเนี่ยครับผมกังวลมากว่าเล็บผมอ่ะมันจะมีปัญหาไหมเพราะผมกลัวแล้วผมกังวลตรงนั้นมากแต่ก็รอดมาได้แบบที่แบบเซอร์ไพรส์มากคือเล็บไม่ดำครับผมไม่ได้เป็นอย่างที่คิดไว้เลย โอ้อย่างแรกเลยถ้าแนะนำได้ตอนนี้คือแบบ ซ้อมให้หนักครับต้องเก็บ gain ให้ถึง แล้ว weight training ช่วยได้เยอะครับผม core body สำคัญมากครับ เพราะคุณต้องไปเกร็งตัวอยู่บนตอนที่แบบขึ้นเนินชันๆอย่างเงี้ยมันจะทำให้แบบ กลับมาแล้วนอนแบบไม่มีความสุขครับถ้าเตรียมตัวไปไม่ดีครับ